เอาเดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมา ดูเนื้อหานะครับ วันนี้ผมจะมาสอนฟรีนะครับ สำหรับการยิง ad ร้านต่อขนตาเนาะ เจาะเป็นประเด็นเลยนะครับสำหรับร้านต่อขนตาเนาะคือการยิง ad เนี่ยต้องบอกว่าแต่ละวัตถุประสงค์แต่ละเทคนิคเนี่ย มันใช้ไม่เหมือนกันนะครับ การขายสินค้าออนไลน์ก็จะใช้อีกเทคนิคนึงการโปรโมทร้านค้าเราก็จะใช้อีก เทคนิคนึงหรือว่า เราต้องเลือกวัตถุประสงค์ให้มันเหมาะกับตัวแบรนด์ของเราอะนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับเดี๋ยว วันนี้ผมจะให้3หัวข้อเนาะสำหรับคนที่มีหน้าร้านนะครับแล้วก็จะยิงไปแบบหาลูกค้าเบื้องต้นเนี่ยอาจจะเป็นในเขตพื้นที่ก่อน เดี๋ยวเราเริ่มเจาะกลุ่มเป้าหมายจาก คนที่อยู่ใกล้เคียงแล้วก็คนที่มีโอกาสที่จะมาเยี่ยมชมหน้าร้านหรือว่ามาใช้บริการในร้านค้าของเรานะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวให้ทุกคนนะฮะ มาที่ หน้าฟีดของเราตรงนี้ ถ้า ไม่แน่ใจว่าในเนี้ยที่ยิง ad กันยิงผ่าน PC หรือว่า เป็นมือถือหรือว่าสมาร์ทโฟนนะครับแต่ว่าถ้าผมแนะนำให้ยิงผ่าน PC เพราะว่า มันจะทำงานสะดวกกว่ากับการเซตอะไรอย่างเงี้ยมันจะละเอียดกว่าในมือถือเรานะครับก่อนอื่นเลยนะครับการสร้างบัญชีโฆษณาเนี่ยให้เราเข้ามาที่ตัวจัดการโฆษณาตรงแถบซ้ายมือหน้านี้นะครับ ตรงนี้นะ เดี๋ยวเบื้องต้นผมจะสอนสร้างบัญชีธุรกิจก่อน บัญชีธุรกิจเนี่ย มันดียังไงก็คือ เราสามารถสร้างบัญชีธุรกิจได้เนี่ยมันจะแล้วแต่กรณีนะครับบางเฟซอาจจะสร้างได้แค่2บัญชีธุรกิจ หรือว่าบางเฟซอาจจะได้5 ถึง 10อันนี้แล้วแต่เฟซนะครับมันจะไม่เหมือนกันมันจะดีตรงที่ถ้าสมมุติว่าบัญชีธุรกิจที่1เราโดนปิดใช้งานถ้าเรายื่นอุทธรณ์ไปแล้วเนี่ยเราไม่ได้คืนเราสามารถไปใช้บัญชีธุรกิจที่2ต่อได้ แต่ถ้าสมมุติว่าเราใช้เฟซหลักของเราเนี่ย ซึ่งเป็นบัญชีหลักของเราตรงนี้ครับ ในการยิงโฆษณา ถ้าเมื่อไหร่ที่บัญชีหลักเราโดนจำกัดเนี่ย บัญชีธุรกิจทั้งหมดเราจะเข้าไปจัดการไม่ได้เลย ผมถึงไม่ค่อยแนะนำให้ทุกคนเนี่ย ใช้บัญชีหลัก ถ้าใครที่อยู่ในกลุ่มยิงแอดอยู่แล้วนะครับอาจจะพอทราบนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ Facebook ไล่ปิดบัญชีแบบรัวๆเลย มาเดี๋ยวเรามาสร้างบัญชีธุรกิจกัน พอเราเข้ามาที่หน้านี้นะครับ ให้เราดูตรงแถบซ้ายมือมันจะมีขีด3ขีดตรงนี้ ให้กดเข้าไปเลย แล้วมันจะขึ้นโชว์มาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้น ให้ไปที่การตั้งค่าธุรกิจตรงนี้นะครับ ถ้าสำหรับคนที่ยังไม่ได้สร้างบัญชีธุรกิจนะครับมันจะขึ้นมาหน้าแบบนี้พอขึ้นมาหน้านี้ให้ทุกคนไปกดตรงที่คำว่าสร้างบัญชีตรงนี้นะครับ พอเรากดตั้งตรงนี้ให้ทุกคนตั้งชื่อตรงนี้มันจะเป็นชื่อบัญชีธุรกิจคือร้านค้าของเราละกัน สมมุติว่าร้านนี้เป็นร้านต่อขนตาครูฟอร์ดละกันนะผมจะตั้งชื่อร้านต่อ ขนตาครูฟอร์ดตรงนี้เราจะแก้ไขชื่อก็ได้ไม่แก้ก็ได้ อันนี้มันจะเป็นชื่อที่มันจะ ไปโชว์อยู่ในบัญชีธุรกิจของเรานะครับส่วนตรงนี้ให้ใส่อีเมลที่เราจะใช้ยืนยันบัญชีธุรกิจของเรา เดี๋ยวผมจะใส่อีเมลของผมเข้าไป หลังจากเรากรอกหน้านี้เสร็จแล้วให้กดส่งได้เลยครับ หลังจากนี้ เขาจะให้เราไปยืนยันตัวบัญชีธุรกิจในอีเมล เราก็เปิดอีเมลที่เราลงทะเบียนไว้เมื่อกี้นะครับ ถ้าใครที่ใช้ Gmail ก็จะทำงานง่ายหน่อย ตรงนี้มีประโยชน์นะครับผมแนะนำเลยว่าถ้าจะยิง ad เนี่ยสำหรับมือใหม่ ยังไงก็สมควรที่จะมีบัญชีธุรกิจ เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่บัญชีหลักโดนจำกัดขึ้นมาเนี่ย มันจะยากละถ้าเรายื่นคำขอไปแล้วแบบ Facebook ไม่ให้คืนเพราะว่าสาย beauty หรือว่าสายพวกเสริมความงามอะไรอย่างเงี้ยครับ ต่อขนตาไม่ว่าจะเป็นทำเล็บทำผมอะไรแบบเนี้ย ถ้าเราลงรูป before after เมื่อไหร่เนี่ย มีโอกาสที่เราจะโดน Facebook อะ แบนถ้าไม่หนักมากก็อาจจะ โดนแค่ตรงโพสต์หรือว่าถ้าหนักก็อาจจะโดนเพจหรือว่าบัญชีโฆษณาเนี่ยอาจจะติดแดงหรือว่าถูกจำกัด แบบเนี้ย ถ้าเรายื่นอุทธรณ์ไม่ได้เนี่ยคือเราต้องสร้างใหม่แล้ว target ลูกค้าที่เราสะสมมาเนี่ยมันน่าเสียดายตรงนี้เนาะมาพอเราเข้ามาในเมลแล้วเห็นไหมฮะ ก็จะเห็นว่า Facebook ให้ยืนยัน ที่อยู่อีเมลธุรกิจของคุณ เราก็เข้ามากดยืนยันตรงนี้ได้เลย พอเรามาถึงหน้านี้ ตรงนี้คือตอนนี้เรามีบัญชีธุรกิจของเราแล้ว บัญชีธุรกิจก็จะประกอบด้วย ผู้ใช้งานผู้คนตรงนี้เดี๋ยวไอ้ตรงนี้เดี๋ยวผมจะสอนแค่เบื้องต้นแล้วก็ถ้าอยากเจาะลึกอะเดี๋ยวผม สำหรับใครที่ช่วงก่อนที่ได้ลงคอร์สไว้นะครับไปย้อนดู ไปดูย้อนหลังได้เดี๋ยวผมจะทำคลิปเป็น EP ไว้ให้ ตั้งแต่เบสิกเลยกับการสร้างบัญชีธุรกิจแล้วก็การใช้วัตถุประสงค์ต่างๆที่เหมาะสมกับธุรกิจร้านต่อขนตานะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้านี้กันต่อเลย พอเรามาตรงหน้าบัญชีธุรกิจของเราแล้ว เราจะเห็นนะครับว่าตรงคำว่าผู้ใช้ตรงนี้เราสามารถเพิ่มใครเข้ามาก็ได้เราสามารถให้ Facebook อื่นสามารถเข้ามาจัดการบัญชีธุรกิจของเราได้ถ้าเราอยากเพิ่มเราก็มากดเพิ่มตรงนี้แล้วเราก็ใส่อีเมลของเขาเข้าไปกดตรงนี้สิทธิ์การเข้าถึงระดับผู้ใช้งานนะครับเราก็กดถัดไป แค่นี้เราก็สามารถเชิญคนอื่นเข้ามาดูแลบัญชีธุรกิจของเราได้ โอเคตรงนี้มันอาจจะน่าเบื่อนิดนึงนะครับแต่ว่าผมแนะนำให้ทำนะสำหรับใครที่ยังเป็นมือใหม่อยู่มันจะมีประโยชน์มากถ้าเรายิง ad เป็นไป สักระยะหนึ่งเนี่ยเราจะเข้าใจเลยว่าทำไมเราถึงต้องมีบัญชีธุรกิจ เพราะว่าเดี๋ยวทุกคนนะครับจะได้เจอปัญหาเยอะมากเลยในการยิง ad โพสต์ไม่ผ่านยิง ad ไม่ผ่านบ้างโดนจำกัดบัญชีบ้างอะไรแบบต่างๆเลยแบบพอเราสร้างบัญชีธุรกิจเสร็จแล้วเรามาสร้างบัญชีโฆษณาต่อ เราก็มาตรงนี้คำว่าบัญชีโฆษณานะครับตรงนี้เห็นไหม เรามากดตรงคำว่าบัญชีโฆษณา ตอนนี้เรายังไม่มีบัญชีโฆษณานะครับ เราจะมาสร้างบัญชีโฆษณาให้เรากดไปตรงที่คำว่าเพิ่มตรงปุ่มสีฟ้าตรงนี้นะครับแล้วไปตรงคำว่าสร้างบัญชีโฆษณาใหม่ตรงนี้เราก็ตั้งชื่อ เป็นร้านต่อขนตาของเราได้เลย ผมก็จะตั้งชื่อ โอเคพอเราตั้งชื่อเสร็จแล้วใช่ไหม โซนเวลาก็ใช้เป็นโซน แบงคอก ก็คือประเทศไทยสกุลเงินเราเปลี่ยนเป็นสกุลเงินไทย เวลาเราเช็ค ad เราจะได้ดูง่าย แค่นี้เรากดถัดไปได้เลยครับตรงนี้ก็ให้ติ๊กตรงคำว่าธุรกิจของฉัน แล้วก็กดสร้างพอมาถึงหน้านี้นะครับ ผู้ดูแลและการตั้งค่าสิทธิ์ ตรงนี้ให้เราติ๊กไปเลยนี่ก็คือ Facebook ของเราที่เราจะให้เป็นผู้ดูแลบัญชีธุรกิจตรงนี้เราเปิดให้หมดหลังจากนั้น ก็กดกำหนดได้เลย ตรงนี้ Facebook จะให้เพิ่มบัตรในการชำระโฆษณาเราก็กดเพิ่มข้อมูลการชำระเงินตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็กดถัดไปให้เลือกตรงหัวข้อบัตรเดบิตหรือเครดิต ตอนนี้ Facebook มีการอัปเดตใหม่ ให้ทุกคนเข้าไปเช็คบางเฟซหรือว่าบางบัญชีตอนนี้นะครับ Facebook จะให้เครดิตโฆษณามาก็คือเราไม่ต้องจ่ายค่าโฆษณาแต่เขาให้เรายิงไปก่อน แล้วเขาจะมาเรียกเก็บครั้งเดียวไอ้ตรงนี้มันก็เป็นข้อดีตรงที่ เราอาจจะสามารถแบบ ใช้เงินไปหมุนต่อยอดธุรกิจได้อันนี้มันก็เป็นข้อดีเหมือนกัน ตรงนี้ก็ใส่บัตรหมายเลขบัตร บัตรก็จะใช้เป็นบัตรเดบิตบัตรเครดิต Line BK หรือว่าเป็นพวกสมาร์ทการ์ดพวกนี้ใช้ได้หมดเลยแค่นี้คือเราจะได้บัญชีธุรกิจมาแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูเลยหลังจากนั้น ให้ไปที่ตัวจัดการโฆษณา ให้ทุกคนสังเกตนะครับตรงนี้คืออันนี้คือบัญชีหลักของเราส่วนตรงนี้คือบัญชีธุรกิจของเราที่เราเพิ่งสร้างเมื่อกี้ อันนี้ผมแนะนำเลยนะว่าบัญชีตัวข้างล่างตัวนี้นะครับ ที่ผมติ๊กถูก ถ้าเป็นไปได้เราไม่ต้องใช้ยิงครับเราให้ตัวหลักคุมบัญชีธุรกิจเราไว้ก็พอแต่เราเอามาใช้บัญชีธุรกิจของเรายิง ad โฆษณาแทนเนาะเท่านี้ก็ถือเป็นอันเรียบร้อยในการสร้างบัญชีธุรกิจเดี๋ยวผมจะเริ่มเข้าเนื้อหา ว่าเทคนิคแรกการยิง ad ร้านต่อขนตากับสายบิวตี้เนี่ยควรจะใช้เทคนิคไหนที่จะเหมาะสมกับธุรกิจนี้ ในนี้ผมคิดว่าทุกคนมีเพจทุกคนอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมา ดูวัตถุประสงค์กันก่อน วัตถุประสงค์ที่เหมาะสมที่สุดในการยิง ad ร้านต่อขนตา เดี๋ยวมาดูนะครับ กดที่สร้างนะปุ่มเขียวๆตรงนี้ วัตถุประสงค์ที่ผมแนะนำให้ใช้เนี่ยจะมีอยู่3วัตถุประสงค์นะครับ ก็คือ วัตถุประสงค์การมีส่วนร่วม วัตถุประสงค์ การเข้าถึง แล้วก็วัตถุประสงค์การรับรู้ วัตถุประสงค์การมีส่วนร่วม วัตถุประสงค์การเข้าถึง แล้วก็วัตถุประสงค์การรับรู้แบรนด์เนี่ยมันจะทำงานต่างกัน แล้วมันจะนำส่งโฆษณาเราอะ ต่างกันไปนะครับทำไมผมไม่แนะนำให้ใช้วัตถุประสงค์ข้อความ เพราะว่าวัตถุประสงค์ข้อความจะเหมาะกับการขายสินค้าออนไลน์ ที่ต้องการให้คนทักข้อความมาซื้อสินค้ากับเรา แต่ว่าถ้าเป็นพวกร้านค้าที่มีที่ตั้งหน้าร้านนะครับ เราต้องการโปรโมทร้านของเราให้คนนะได้เห็นมากที่สุด ผมเลยเลือกใช้ 3 วัตถุประสงค์นี้ขึ้นมา เดี๋ยวเรามาดูวัตถุประสงค์แรกนะครับ วัตถุประสงค์การมีส่วนร่วม ad ตัวแรกแคมเปญแรกที่ผมจะแนะนำให้ทำก็คือ เราจะใช้ การมีส่วนร่วม ซึ่งตอนนี้ ผมคิดว่าน่าจะ 70-80% แล้วนะครับ ที่ Facebook มีการอัปเดตจากเพจปกติที่เป็นเพจแบบคลาสสิกเนี่ย อัปเดตมาเป็นเพจโปรไฟล์ เพจโปรไฟล์คืออะไร เพจโปรไฟล์ก็คือจะเป็นในรูปแบบนี้ จะเป็นในรูปแบบของ โปรไฟล์ Facebook ซึ่งมันจะต่างจาก เพจแบบคลาสสิก วัตถุประสงค์การมีส่วนร่วมเนี่ย เราจะใช้โพสต์หน้าเพจก็ได้ หรือว่าเราจะไปสร้าง dark post ก็ได้ dark post คืออะไร dark post ก็คือการสร้างโพสต์หลังบ้านนะครับ การสร้างโพสต์หลังบ้านก็คือการที่เรามาสร้างโฆษณา ในตัวจัดการโฆษณา แต่ว่าตอนนี้ เอาง่ายๆก่อน เดี๋ยวเอาแบบเราจะใช้โพสต์หน้าเพจของเราเนี่ยมายิงก่อน เดี๋ยวเราไปที่วัตถุประสงค์แรก ก็คือวัตถุประสงค์การมีส่วนร่วมของลูกค้า ให้ทุกคนเลือกมาที่หัวข้อตรงนี้นะครับ การมีส่วนร่วมของลูกค้า แล้วกดดำเนินการต่อ พอมาถึงหน้านี้ให้เราตั้งชื่อแคมเปญ ผมแนะนำให้ เปิด CBO CBO คืออะไร CBO คือเดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นภาษาบ้านๆง่ายๆ ก็คือ การที่เราเปิด CBO เนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเราให้ Facebook เนี่ย เป็นคนจัดการนำส่งแคมเปญของเราเนี่ย ให้ไปอย่างคนที่มีโอกาสที่จะ คลิกโพสต์ของเราหรือว่าคนที่สนใจโพสต์ของเราเนี่ย มากที่สุดนะครับ ให้ Facebook จัดการงบประมาณของเราประมาณนั้น เปิด CBO ตรงไหนก็คือเปิดตรงนี้งบประมาณแคมเปญ Advantage ให้กดเปิดได้เลย ส่วนในงบประมาณ ตรงนี้เราไม่ต้องใส่งบเยอะนะครับ ในการ test ad ครั้งแรกของเราเนาะ เราจะเริ่มจากวันละ 35 บาท 50 บาท 100 บาท ก็คือแล้วแต่งบประมาณที่ ตามกำลังที่เราไหว ผมจะเริ่มต้นจากวันละ35 บาทแบบน้อยๆก่อน หน้านี้ก็เซตแค่นี้พอครับ หลังจากนั้นกดถัดไป พอมาถึงหน้านี้เราก็ตั้งชื่อชุดโฆษณา ตรงนี้ผมแนะนำให้ยิงไปในเขตพื้นที่ แล้วแต่ว่าเราอยู่จังหวัดอะไรนะครับ ตอนนี้ผมอยู่เชียงรายเนาะ ผมก็จะเซตว่ากลุ่มเชียงราย แล้วให้เลือกตรงหัวข้อว่าหัวข้อที่2ครับบนโฆษณาของคุณตรงนี้นะ แล้วให้ทุกคนกลับมาดูตรงนี้ประเภทการมีส่วนร่วม ให้ทุกคน คลิกตรงคำว่าการมีส่วนร่วมกับโพสต์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ยังไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ ตรงนี้เดี๋ยว พอคนที่ยิง ad เป็น ได้สักระดับหนึ่งเดี๋ยวผมจะมาสอนในการ ใช้งบประมาณกับการกำหนดเวลานะครับ อันนี้คือ basic เราเริ่มจาก basic ก็คือเลเวล1เลย ตรงนี้ก็คือข้ามไปเดี๋ยวเรามาต่อตรงที่กลุ่มเป้าหมาย กลุ่มเป้าหมาย ถ้าเป็นพวกร้านเนี่ยเราเซตแค่จังหวัดเดียวพอครับ หรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงเราไม่ต้องใช้ทั้งประเทศไทย เพราะมันกว้างเกิน ยกตัวอย่างสมมติว่าผมเปิดร้านต่อขนตาเนาะผมเปิดอยู่ที่เชียงราย ผมจะยิงไปกรุงเทพ ผมคิดว่าคนกรุงเทพก็ไม่น่าจะนั่งเครื่องมาต่อขนตาที่ร้านผมถ้าเบื้องต้นนะครับ หรือว่านอกจากที่แบบร้านเราดังแล้ว หรือเป็นร้านที่แบบดังหรือว่าใหญ่มากๆแล้วอะไรเงี้ยถึงขั้นที่จองคิวอะไรเงี้ยอันนี้อนาคตก็ไม่แน่ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ย เราใช้ในเขตพื้นที่ของเราแบบในแค่จังหวัดที่เราเปิดร้านก็พอ ตำแหน่งที่ตั้งผมก็จะเซตเป็นจังหวัดเชียงราย แค่นี้เลย ช่วงอายุ คิดว่าคนที่ต่อขนตาก็คิดว่าอยู่ในเกณฑ์อายุประมาณเท่าไหร่ครับ 20-50 ไหมโอเค ส่วนมากจะเป็นผู้หญิงเนาะโอเคก็คือตอนนี้เราจะเซตที่จังหวัดเชียงราย ร้านผมอยู่ที่เชียงราย ผมก็จะเซต ผมก็จะยิงไปหาคนที่อยู่ในจังหวัดเชียงรายเห็นไหมครับ ให้ทุกคนสังเกตตรงนี้นะ มุมขวามือ การกำหนดกลุ่มเป้าหมาย ตรงนี้เดี๋ยวผมจะลองใส่ประเทศไทยให้ดูนะ ตอนนี้ขนาดกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยอยู่ที่ 10 กว่าล้าน แต่เราใช้งบวันละ 35 บาทเนี่ยเต็มที่เนี่ยถ้าผมจะพูดถึง CPM ตอนนี้ทุกคนอาจจะยังไม่เข้าใจเนาะเต็มที่ก็อาจจะวิ่งไป 500 คน 500 ถึง 700 คน ถ้าเราใช้ 35 บาทต่อวันเนี่ยวิ่งไปหาคนแบบ แค่ 500 คนจาก 17 ล้านคนเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ตรงกลุ่มไง มันอาจจะแบบวิ่งไปแล้วแบบเอ้ยคนที่เห็นก็แบบ ไม่ค่อยสนใจอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราเซตจังหวัดเชียงรายเซตในเขตพื้นที่ของเราหรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ยมันก็แคบลงมาเห็นไหมเหลือแค่200,000 200,000ก็ถ้าสมมติเรายิงวันละ500วันละ35 บาท เห็น500คนต่อวัน เดือนหนึ่งก็ 15,000 15,000เนี่ยผมคิดว่าก็คงจะมีคนสนใจของเราอยู่มั้งสัก50คน100คน ถ้าสมมติเราใส่งบประมาณเยอะเยอะแบบว่าวันละ100 200 300อย่างเงี้ยคนก็จะเห็นมากขึ้น แต่ว่า วัตถุประสงค์ตรงนี้คือวัตถุประสงค์การมีส่วนร่วม เดี๋ยวจะบอกกันว่าทำไมถึงต้องเปิดวัตถุประสงค์การมีส่วนร่วม การมีส่วนร่วมคือเราต้องการคอมเมนต์ ยอดไลค์ยอดแชร์โพสต์ของเราที่เรายิงไป เราต้องเปิดโพสต์ด้วยการมีส่วนร่วมถ้าสำหรับคนที่มีร้านค้านะ มีหน้าร้านที่ไม่ใช่ขายแบบ พวก สินค้าออนไลน์สินค้าที่ต้องแพ็คส่งคือผมแนะนำมาเลยว่าการมีส่วนร่วมยังไงก็ต้องยิงครับมาเดี๋ยวเราต่อเลยก็คือเราเซตกลุ่มเป้าหมายละจังหวัดเชียงรายช่วงอายุ 20-50 เป็นผู้หญิงตรงนี้มันจะแคบได้อีกถ้าสมมุติว่าเราใส่ interest หรือว่าความสนใจอะไร ร้านต่อขนตามีไหมเอาเป็นเสริมความงามเนาะ เสริมความงาม ผมสนใจในความงามตรงนี้ผมแนะนำที่จริงนะครับในความสนใจใน interest ตรงนี้นะมันก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณของเราด้วยยกตัวอย่างถ้าสมมติว่าผมยิงวันละ300ผมจะใส่แค่3กลุ่ม ก็คือว่า100ต่อ1ความสนใจแต่ว่าตอนนี้เรา test แค่35บาทเนี่ย ผมว่าเราไม่ควรที่จะใส่ ความสนใจเยอะเราใส่แค่1ความสนใจก็พอในการ test ad ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำให้มันแคบลงอีกก็คือให้มันตรงกลุ่มได้มากกว่านี้ก็คือ ตรงนี้เราจะจำกัดกลุ่มเป้าหมายให้แคบลงตรงนี้เราจะเซตแบบนี้เลยเดี๋ยวให้ทุกคนเซตตามผมเลยแล้วกันเนาะ เราจะเจาะไปที่พฤติกรรมครับ พฤติกรรมคนส่วนมากคงไม่มีใครแบบ เล่นคอม PC หรือว่าเล่นโน้ตบุ๊กได้ทั้งวันเนาะ ส่วนมากก็จะใช้สมาร์ทโฟนกับมือถือ เราก็จะมาเลือกตรงที่พฤติกรรมตรงนี้ แล้วเลือกตรงที่ผู้ใช้อุปกรณ์มือถือให้เลือกไปที่การเข้าถึง Facebook Mobile หรือว่าอุปกรณ์มือถือทั้งหมดตรงนี้คลิกเข้าไปเลยครับ จากเมื่อกี้กลุ่มเป้าหมายไหม200,000 กว่าตอนนี้เหลือ 140,000 ละแคบลงมาละอันนี้คือการกรองลูกค้าถ้าสมมติเราไม่เซตตรงนี้มันอาจจะนำส่งไปถึงแบบคนที่ ไม่ได้ใช้อุปกรณ์มือถืออาจจะแบบ เป็นพวกที่ล็อกอิน Facebook ไว้ใน คอม PC หรือว่าโน้ตบุ๊กอะไรต่างๆนานานะครับ ซึ่งมันจะทำให้เราเปลืองค่า ad ตรงนี้เราก็เซตแค่นี้พอ ตรงนี้แนะนำให้เปิดนะครับการกำหนดเป้าหมาย ตรงนี้นะครับกลุ่มเป้าหมายเซตแบบนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ภาษา ให้ใส่เป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษ อันนี้ผมตั้งค่าให้ทุกคนไปลองดูนะ ตรงนี้เซตแบบนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยเราจะไปเร็วๆละ เดี๋ยวจะได้ไม่เสียเวลานะครับตรงตำแหน่งการจัดวางตำแหน่งการจัดวางตรงนี้เราใช้เป็นตำแหน่งการจัดวาง แบบอัตโนมัติได้เลยนะครับหรือว่าการตำแหน่งการจัดวางแบบ Advantage ตรงนี้ จากนั้นกดถัดไปได้เลยครับ พอมาถึงหน้านี้ ตรงนี้ให้ทุกคนดูที่เพจ Facebook ตอนนี้เราจะยิงเป็นร้านต่อขนตาแล้วผมก็จะมาเลือกเพจเป็นครูฟอร์ดผมจะใช้โพสต์หน้าเพจให้เรามาตรงนี้ตรงคำว่าเลือกโพสต์มาตรงที่การตั้งค่าโฆษณาก็เลือกคำว่าใช้โพสต์ที่มีอยู่หลังจากนั้นกดเลือกโพสต์ครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างมาสักคอนเทนต์หนึ่งแล้วกันเนาะโพสต์หนึ่งผมเลือกโพสต์นี้แล้วกันพอเลือกโพสต์เสร็จหลังจากนั้นก็มาเลือกตรงข้อความ ตอบกลับข้อความทักทายนะครับตรงนี้สามารถเซตตามที่เราต้องการได้เลยนะ ตรงคำถามตรงนี้นะครับ แล้วแต่เราจะเซตได้เลยอาจจะเป็นแบบว่า สนใจต่อขนตา ตรงนี้เราก็ลงรายละเอียดไป คำถามที่สอง ราคา โปรโมชั่นอะไรก็ ตั้งค่าได้เลย พอเราตั้งค่าเสร็จก็กดบันทึกหลังจากนั้น พอเราเซตหน้านี้เสร็จ เราก็กดเผยแพร่ตรงนี้ได้เลยครับ แต่ว่าเมื่อกี้ผมไม่ได้ผูกบัตรเนาะมันก็เลย ad ก็เลยยังไม่ได้เผยแพร่ แต่ถ้าใครที่ ผูกบัตรแล้วกดเผยแพร่โฆษณาก็จะรออนุมัติเท่านี้เสร็จครับโพสต์แรกการมีส่วนร่วม พอเรายิงการมีส่วนร่วมเสร็จแล้วตอนนี้เราสร้างโพสต์หลักของเราขึ้นมาแล้วเราอยากให้คนเห็นมากขึ้น เราก็จะมาต่อด้วยการยิงโพสต์การเข้าถึงวัตถุประสงค์การเข้าถึงคือเป็นวัตถุประสงค์ที่ Facebook จะนำส่งโฆษณาของเราเข้าถึงผู้คนได้มากที่สุดเมื่อกี้เรายิงส่วนร่วม35 บาท Facebook อาจจะนำส่งโฆษณาของเราเนี่ยไปได้500คน แต่ถ้าสมมติว่าเรายิงการเข้าถึงเนี่ย Facebook อาจจะนำส่งโฆษณาของเรา ให้คนเห็นเนี่ย 1,000 หรือว่า 2,000 คน ตรงนี้มันก็เป็นข้อดี ในการที่จะโปรโมทร้านค้าของเราเดี๋ยวเราจะมาสร้างแคมเปญการเข้าถึงนะครับก็มาที่เดิมครับกดสร้างแล้วให้มาเลือกตรงที่หัวข้อการรับรู้นะครับหัวข้อแรกนะครับหลังจากนั้นกดดำเนินการต่อก็เหมือนเดิมครับตั้งชื่อครับเหมือนเดิมครับเปิด CBO ตรงที่งบประมาณแคมเปญเซตที่35 บาทแล้วก็กดถัดไปครับ ตรงนี้ก็ตั้งชื่อเหมือนเดิม แล้วหลังจากนั้นให้มาเลือกตรงเพจนะครับเลือกเพจ Facebook ตรงนี้ให้ดูให้ดีนะถ้าเรามีหลายเพจเนี่ย ถ้าเราไม่ดูให้ดีเนี่ยอาจจะเลือกเพจแบบผิด เดี๋ยวเราก็ต้องเสียเวลามาแก้โฆษณา กลุ่มเป้าหมายเหมือนเดิมเลย ตรงนี้ก็เป็นคนที่อยู่อาศัยตำแหน่งนี้จังหวัดเชียงราย อายุก็ 20 ถึง 50 เพศผู้หญิงการเข้าถึงเราจะยิงแบบหวาน ตรงนี้ผมจะไม่ใส่ความสนใจเลย ผมจะไม่ใส่ interest ภาษาอาจจะเซตภาษาหน่อย เป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษตำแหน่งการจัดวาง ก็เหมือนเดิมครับใช้แบบตำแหน่งการจัดวางแบบอัตโนมัติแล้วก็กดถัดไปพอมาถึงหน้านี้ ให้เรามาที่เดิมครับ ให้เรามาดูตรงที่การตั้งค่าโฆษณา แล้วใช้โพสต์ที่มีอยู่แล้วคือเราจะใช้โพสต์เดิมเมื่อกี้ที่เรายิงนะ ให้เรามากดที่เลือกโพสต์ แล้วกลับไปใช้โพสต์เดิมที่เรา ขึ้น ad การมีส่วนร่วมเมื่อกี้ ก็คือว่าเราจะยิง3แคมเปญใน1โพสต์กดดำเนินการต่อ ข้อความตรงนี้จะ สร้างใหม่หรือว่าจะใช้ข้อความเดิมที่เราเซตไว้เมื่อกี้ก็ได้นะครับโอเคตั้งค่าเสร็จแล้วก็กดเผยแพร่ แค่นี้ง่ายๆ เทคนิคการยิงแบบ การเข้าถึงก็กดเผยแพร่ต่อได้เลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะปิดนะผมจะไม่กด เพราะผมไม่ได้ผูกบัตรไว้โอเคเดี๋ยวเทคนิคสุดท้ายวันนี้ก็คือเทคนิค การยิงแบบ การรับรู้แบรนด์การรับรู้แบรนด์คือการนำส่งโฆษณา ไปเห็นคนเดิมซ้ำๆหรือว่า retarget มันจะมีประโยชน์ตรงที่สมมติว่าการเข้าถึงอาจจะนำส่งโฆษณาเรา เข้าถึงคนได้เยอะก็จริงแต่ว่าคนคนนั้นอาจจะเห็นโฆษณาเราได้แค่1ครั้งต่อวันบางทีเขาอาจจะ เห็นในช่วง10 โมงซึ่งเขาอาจจะทำงานอยู่แต่เขาสนใจเขาไม่ได้ กดมาดูก็คือว่าเขาอาจจะเห็นโฆษณาเราครั้งเดียวแต่ว่าเขาไม่ได้แบบ กดแชร์หรือว่า กดปักหมุดร้านเราไว้อย่างเงี้ยเขาก็จะเห็นแค่วันละครั้งส่วนการรับรู้แบรนด์เนี่ย เราสามารถให้เขาเห็นโฆษณาเราวันละ2ครั้งหรือว่า3ครั้งก็ได้เดี๋ยวเรามาต่อที่การรับรู้แบรนด์นะครับก็คือกดเลือกของวัตถุประสงค์การรับรู้เหมือนเดิมนะครับแล้วกดดำเนินการต่อ ตั้งชื่อเหมือนเดิมแล้วก็เปิด CBO เหมือนเดิมเลย ก็กดถัดไป ทีนี้ก็เหมือนเดิมครับ การรับรู้แบรนด์ ตรงนี้พอมาถึงหน้านี้นะครับก็ เซตเหมือนเดิมตั้งชื่อแล้วกลุ่มเป้าหมาย ช่วงอายุเหมือนเดิมเลยครับเซตเหมือนเดิมทุกอย่าง วัตถุประสงค์ตรงนี้เราแค่ต้องการให้คนเห็นโฆษณาเราซ้ำเซตเหมือนเดิมทุกอย่างแต่ว่ามาปรับตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนมาดูที่การปรับให้เหมาะสมในการแสดงโฆษณา ให้เรามาเลือกหัวข้อตรง impression พอเราเลือกหัวข้อตรงนี้ ให้เรากดถัดไปแล้วมาตรงหัวข้อการตั้งค่าโฆษณาเหมือนเดิมนะครับก็เลือกไปที่ใช้โพสต์ที่มีอยู่แล้ว แล้วก็เลือกโพสต์ก็คือใช้โพสต์เดิมข้อความก็ใช้ข้อความต้อนรับเดิมที่เราเซตไว้หลังจากนั้นก็กดเผยแพร่ได้เลยกดเผยแพร่ตรงนี้ได้เลยนะครับผมจะ ปิด เพราะว่า อย่างที่บอกผมไม่ได้ผูกบัตรไว้เนาะ เท่านี้ก็เสร็จสิ้นเราก็จะมี 3 แคมเปญก็คือแคมเปญการมีส่วนร่วม แคมเปญการเข้าถึงแล้วก็แคมเปญการรับรู้แบรนด์สรุปก็คือตอนนี้เราจะใช้งบอยู่ที่ตัวละ35 บาทวันละ105 บาท การ test ad เนี่ยเดี๋ยวผมขอเสริมให้นิดนึงว่าอย่างบางคนคิดว่า test ad ยิง ad วันนี้ไป100ไม่มีลูกค้าเลยเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนมองแบบนี้ว่าอย่างถ้าสมมุติว่าเป็นสินค้าออนไลน์สมมุติผมขายสินค้าเนี่ย ชิ้นละ300 บาทต้นทุนผมอะอยู่ที่100 บาทแสดงว่าสินค้าชิ้นเนี้ยสมมุติว่า100เนี่ยรวมราคาส่งทุกอย่างเนาะแล้วผมขาย300ผมจะได้กำไรอยู่200แสดงว่าต้นทุนการซื้อของผมเนี่ยสมมุติผมจะเอากำไรละ100 บาทละกันต้นทุนการซื้อของผมก็อยู่ที่100 บาทบวกต้นทุนสินค้า100 บาทก็เป็น200 บาทสมมุติว่าผมยิง ad วันละ100ผมขายได้2ชิ้นผมก็ได้กำไรละมา200ผมหักค่า ad ไปอีก100ก็เหลือ100อันเนี้ยถือว่าเราโอเค เราอยู่ได้เราไม่ขาดทุนแต่ว่า ad มันจะนำส่งไม่เหมือนกันทุกวันบางทีวันนี้ดีพรุ่งนี้พังอย่างบางคนแบบยิงวันนี้ ad ดีว่าอยากอัดงบจังเลยพออัดมาปุ๊บ ad พังอ่ะ อันนี้ก็ มันจะเจอแบบกรณีแบบมันจะเจอเคสอีกเยอะนะครับถ้าสมมติว่าเข้าวงการนี้มาเนาะ แต่ว่าผมจะพูดถึงแค่ร้านต่อขนตาแบบพวกที่มีหน้าร้านละกันสมมุติเรายิงแค่วันละ105 บาทเดือนหนึ่งเราใช้งบแค่ 3,000 บาทเราได้ลูกค้า ถ้าต่อขนตาคนหนึ่งก็เท่าไหร่คนละ600แล้วกันนะตีไปถูกๆเลยเราใช้งบยิง ad เนี่ยเดือนหนึ่ง 3,000 เราได้ลูกค้ามา10 คน ก็คือได้ 6,000 นี่ถือว่าได้กำไรไหมครับถ้าสมมุติว่ารวมกับต้นทุนที่เราใช้อาจจะมีแบบพวกกาวพวกแบบขนตาหรือว่าแบบพวกค่าแรงอะไรเงี้ยคิดว่าควรจะได้กำไรประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย คิดว่าต่อหนึ่งคนหักต้นทุนแล้วคิดว่าจะได้กำไรประมาณเท่าไหร่ เราลอง test ดูว่าวันละแค่100 บาท test ดูสัก10 วันก็ได้10 วันเนี่ยมีลูกค้าไหมมีคนสนใจเข้ามาไหมถ้ามีคนทักสนใจเข้ามานี่แสดงว่า เอ้ย ad เราก็ยังโอเค ส่วนในการดู ad การ scale ad เนี่ยเดี๋ยว ผมจะ มาไลฟ์ใน EP หน้าแล้วกันเนาะอันนี้เป็น basic กับ การ set ad เบื้องต้นลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะลองเอากลุ่มเป้าหมายที่ผมตั้งให้เนี่ยลองไปทำตามดูครับผมคิดว่ายังไงก็น่าจะได้ลูกค้าบ้างในตัวคอนเทนต์ก็สำคัญนะ เดี๋ยวผมจะเสริมให้นะครับว่า ในตัวคอนเทนต์อะคำที่มีอิทธิพลกับคอนเทนต์มากๆเลยเนี่ยคือคำว่าการันตีนะครับ การันตี ฟรีคุณภาพ แล้วก็อันนี้ยาวไป ประสบการณ์อะไรประมาณนี้คิดว่าน่าจะช่วยได้ในตัวคอนเทนต์ โอเคถ้าใครไม่มีคำถามแล้วงั้นเดี๋ยวผมขอ จบคลิปเท่านี้นะครับก็ขอบคุณมากที่มารับฟัง